วันนี้เป็นวันสำคัญ ฉันต้องไปนำเสนองานกับลูกค้าคนสำคัญของบริษัท แต่ระหว่างทางฉันเห็นลูกแมวตัวน้อยวิ่งตัดหน้ารถคันอื่น ฉันตัดสินใจหักหลบกระทันหัน รถเลยเสียหลักชนเข้ากับเสาไฟฟ้า โชคดีที่ฉันไม่เป็นอะไรมาก แต่รถพังและไปทำงานสายแน่นอน เลยโทรไปบอกหัวหน้าว่า ขอโทษนะ วันนี้ไปนำเสนองานไม่ได้แล้ว เกิดอุบัติเหตุ เสียงหัวหน้าดูไม่พอใจเลย แล้วงานล่ะ ใครจะไปแทน ฉันได้แต่บอกว่าจะพยายามหาคนช่วยนะ สุดท้ายบริษัทเสียลูกค้าคนนั้นไป ฉันโดนพักงาน รู้สึกแย่มาก แต่พอเห็นลูกแมวน้อยปลอดภัย อยู่ในอ้อมกอดของหญิงสาวคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยตอนเกิดเหตุการณ์ ฉันก็รู้สึกดีขึ้น วันต่อมา หญิงสาวคนนั้นมาหาฉันที่บ้าน พร้อมลูกแมวที่ฉันช่วยชีวิตไว้ เธอชื่อฟ้า และเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ แถวบ้าน ฟ้าเล่าว่า ขอบคุณมากๆนะ ที่ช่วยชีวิตเจ้าเหมียวไว้ มันสำคัญกับฉันมาก เราคุยกันถูกคอและเริ่มสนิทกันมากขึ้น ฉันอาจจะเสียงานไป แต่ฉันก็ได้พบกับคนที่ใช่ ได้เรียนรู้ว่าบางครั้งการทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง มันก็คุ้มค่าเสมอ และที่สำคัญ ฉันก็ได้ครอบครัวใหม่ เป็นแมวเหมียวแสนซนกับเจ้าของร้านกาแฟใจดี